สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราทำกิจกรรมถึงครั้งที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ 4นะคะกิจกรรมที่ 4เรื่อง ท่อส่งน้ำนักเรียนเคยเห็นท่อส่งน้ำ มันจะเป็นท่อต่อๆกันแต่วันนี้ครูมีเคสตัวอย่างมาให้นักเรียนช่วยกันคิด ดูนะดูในรูปนะถ้านักเรียนต้องการต่อสายยางไปรดน้ำในสวนนะคะแต่สายยางมีแค่หนึ่งเส้นมีความยาวไม่พอเห็นไหมสายยางมีอยู่ตรงนี้
ก็ไปซื้ออะไรซื้อมาต่อ
แต่สวนอยู่ไกลมาก นักเรียนจะมีวิธีการอย่างไร นะคะถึงจะรดน้ำได้หลายต้นแล้วไม่รั่ว
ตัดก้อนออก ดึงสายยางออกแล้วก็ขุดดินแล้วก็เอาท่อไปต่อไปก็
อ๋อต่อท่อถ้ามันรั่วเราจะทำยังไง
เอาเทปปิด
เอาเทปมาปิดมีอะไรอีก
เอากาวน้ำมัน
เอากาวมาติด
เอาเหล็กมาปิด
อะไรเมื่อ กี้ได้ยินแว่วๆดินน้ำมันใช่ไหมคะ
เอาลวด ว่ามัน
ถึงจะสามารถต่อสายไปยาวถึงโน่นได้ใช่ไหมลูกอุปกรณ์วันนี้นะคะมีอะไรบ้างสายยางใช่ไหมสายยางเราถ้าเราไม่ใช้สายยางเราสามารถใช้กรวยแล้วก็น้ำมาเทได้นะคะแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็ดินน้ำ
นี่หลอดนี่เทปใส อันนี้อะไรเอ่ยดินน้ำมันแล้วก็ กรรไกรแล้วก็มีขวดน้ำด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มมาช้อปปิ้งแล้วก็ไปออกแบบการทดลองของกลุ่มตัวเองเนาะกลุ่มแรกมาช้อปปิ้งเลยค่ะเชิญ คนเทค่อยๆเทลูก รั่วไหมนี่มีช่องไหนรั่วไหมรั่วใส่เสื้อผ้าแล้วตอนนี้นะคะพอแล้วพอแล้วค่ะ น้ำไหลออกไหมคะสองทางออก มีตรงไหนรั่วไหมนี่ มีเหมือนจะมีตรงรั่ว
มันไหลด้วยมันไหลด้วยครู
มันไหลออกระหว่างทางมีทางรั่วไหมน้ำไหลไหม โอเค
นั่นไงมัน
มาเอาแล้วมายังมายัง แล้วตรงกลางทำไมไม่ออกล่ะ
ตรงกลาง
ตรงกลางยังไม่ออกเกิดจากอะไรเนาะ โอเคมีทางรั่วไหมคะน้ำรั่วไหม โอ้ยกลมนี้ไหลมีตรงไหนรั่วไหมลูก
ไม่ตรงไม่รั่ว
ไม่รั่ว
รั่วแต่ก็ปิดได้
<laughs> ไหลผ่านไหมนี่ผ่านไหม ผ่านมีตรงไหนรั่วครูเห็นแวบๆตรงไหนรั่ว ไม่รั่ว
ก็แล้วค่ะ
ติดอย่างนี้
ก็แล้วค่ะ
โอเคผ่าน
หนูกลุ่มที่สี่ วันนี้จะมานำเสนอ
ท่อส่งน้ำเป็นแบบไหนเอ่ยของกลุ่มเรา มีกี่ทางคะ
มี สี่ทาง
มีสี่ทางเลยใช่ไหมคะ เป็นแบบไหนบ้างนะ อ๋อหนูจะต่อลงมาข้างล่างด้วยใช่ไหมลูกโอเค โอเคนะคะเป็นยังไงเอ่ยแต่ละกลุ่ม ทดลองท่อส่งน้ำสำเร็จไหมคะ ไหนกลุ่มไหนสำเร็จยกมือขึ้นสำเร็จไหมลูก น้ำออกไหลกี่เส้นทาง สองหรือสาม สองแล้วมันมีการรั่วไหมคะ มีรั่วแล้วทำยังไงเราแก้ปัญหา อ๋อสกอตเทปแล้วก็ ผ่านเลยใช่ไหมคะออกทุกทางเป็นยังไงคะสำเร็จไหม ยังเหลืออีกช่องหนึ่งใช่ไหมคะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแก้เรามีวิธีการแก้ยังไงบอกคุณครูก่อน ปรับรูใหม่ แล้วก็ติด เทปใสโอเค